หลังจากความพ่ายแพ้อันน่าอดสูของวินส์ข้าจึงได้ออกเดินทางสู่อวกาศทะยานไปในหมู่ดาว และได้ค้นพบดินแดนแห่งพันธสัญญาที่จะมอบพลังอันไร้ขีดจำกัดแก่ข้า จากธุลีเถ้าเฝ้ากำเนิดกำมะถันเทพ Chaos Winds ได้จุติลงมาเพื่อนำพาพวกเจ้าดำดิ่งสู่ Thailand Game Show Cross Wonder Fest ณเทือกเขาแห่งความวิปลาสที่มีนามว่า
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และได้ถูกจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เปิดประตูแด่ความกลัวปฐมกาลและบูชา Dark God ไปกับข้า Vince Chaos Space Marine จะนำพาพวกเจ้าทุกคน
ไปเที่ยว ว้าอะอะอะ
ขอต้อนรับสู่งาน Thailand Game Show Cross Wonder Fest
และงาน Book Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมงานหนังสือระดับชาติ ต้นกำเนิดของเขานั้นช่างเต็มไปด้วยความดำมืดและความมืดมน
ขอ
หลังจากแสวงหาพลังจากเทพบรรพกาลและหาความรู้ได้มากเพียงพอ เขาจึงออกเดินทางต่อ
และขอต้อนรับสู่ Thailand Game Show ดินแดนแห่งความฝันของเหล่าเกมเมอร์ และผมเองก็ได้มาถึงแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็ตามผมมาเลยครับ เป็นงานที่เต็มไปด้วยผู้คนอย่างมากหน้าหลายตาสำหรับผู้ที่ขวนขวายหาพลังแห่งเกมเมอร์ ที่นี่ได้รวบรวมสรรพวุธจาก Dark Age of Technology มาจัดวางให้คุณได้เลือกซื้อ งานที่มืดมิดและอัดแน่นไปด้วยไฟนีออนให้เหมือนคุณอยู่ในปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เพียงแค่ไปยืนเฉยๆ สักแห่งในงานเงียบๆ คุณก็จะได้เป็นไรอันกอสลิงตามที่คุณได้ฝันไว้ตามฉบับของ Sigma Male แต่สำหรับ Alpha Male อย่างผมแล้ว เพียงแค่บูธเดียวของ Legendary War Games ก็เติมเต็มหัวใจของผมแล้ว บูธที่อัดแน่นไปด้วยทุกสิ่งอย่างจาก Legendary Wargame ไม่ว่าจะ Warhammer Lord of the Ring หรือ Bolt Action แต่ว่าของจริงเนี่ยมันต่อจากนี้ต่างหากขอต้อนรับสู่ Wonder Festival สองพันยี่สิบสาม งานที่รวมงานศิลปะของสะสมอาร์ตทอยมากมาย และเมื่อพลังแห่งความเนิร์ดมากพอ Chaos Space Marines จึงสูบพลังและกำเนิดขึ้น แล้วก็ไปดูงานศิลปะอันตรการตาของบูธรามเกียรติ์หรือจะบูธ statue มากมายอันงดงามที่มีขนาดเท่าคนจริง ไม่ว่าจะจาก ดี ซี หรือ Lord of the Ring หรือจะเป็นบูธขายของตกแต่งสะสมศิลปะมากมายจากศิลปินทั่วโลก
คนชอบร้านนี้แหละ
หรือจะเป็นร้านบอร์ดเกมที่รวมปาร์ตี้เกมไว้มากมาย ทางเดินในงานโคตรจะกว้างหันไปทางไหนก็มีแต่ของสะสมและศิลปะมากมายให้คนอย่างเราได้อิ่มเอมใจ ผมพูดได้เลยว่า ตลอดประสบการณ์การเป็น Chaos Space Marines มาตลอด ยี่สิบ นาทีนี้ มันช่างมีความสุขจริง ๆ มันช่างน่าละลายซับซื้อของตะมุตะมิกลับบ้าน และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอย ผมจะเป็น Chaos Space Marines ได้ยังไงหากไม่มีบูธ Warhammer บูธที่ยิ่งใหญ่ราวกับยก Legendary War Games มาตั้งที่นี่เอง เหล่า Chaos Demon สาว หรือไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของ Alarielle The Ever Queen บูธ paint ยาวเหยียด นั่งได้เป็นสิบคน บูธ museum ที่รวมทุกศิลปะของ Warhammer เอาไว้ ไม่ว่าจะ Collect Build Paint Play วีในบูธ Legendary Wargame แห่งนี้ถ้าว่าแล้วก็มาดูบูธนี้ไปกับผมดีกว่า กับความยิ่งใหญ่ตระการตาของ Warhammer โฟร์ตี้เค
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับคุณกรณ์
วันนี้เราอยู่ที่ Thailand Game Show Cross Wonder Festival สองพันยี่สิบสาม ณ ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ครับผม
แล้ววันนี้นะครับบูธ Warhammer ของเราเนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างครับ
สุดยอดจริง ๆ นะครับ เราขนมาหมดทุกอย่าง ขนมาทั้ง Legendary Wargame เลยนะฮะ มีทั้งโมเดล Event Exclusive นะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับ สี่ห้า อย่างนะครับ มีทั้ง Warhammer Hero นะครับ ที่มีขายเฉพาะในงานอีเวนต์นะครับ มี Exclusive Asia Book นะครับ ที่เป็นกาชานะฮะ ที่เป็นกาชาใหม่ล่าสุดเลย
อ่า
ที่มีสิทธิ์เปิดได้เป็นลิงกัปตันอ่าเป็นเพื่อนต้องการมากนะครับ มีสินค้าราคาพิเศษมากมายนะครับ มีโต๊ะ demo Warhammer โฟร์ตี้เค โต๊ะ demo Warhammer Age of Sigmar มีโต๊ะ paint ที่ขนมาเยอะมาก นั่งได้เป็น สิบ สิบ คนเลยนะครับ มีมุมโชว์โมเดลของศิลปิน
อ่า
มีมุมโชว์ diorama ที่ผมขนเอาแบบ Space Marine มากระหน่ำซัดกับ Tyranid เอาผลงานศิลปะ Coronation of Primarch Roboute Guilliman ของศิลปิน Roland Center ที่เราประมูลชนะมาได้จากอังกฤษมาโชว์ในงานด้วยนะครับผม และยังไม่จบเท่านั้นยังมีสาวๆครับ สาวๆจำนวนมากนะครับ ที่กระหน่ำมาเดินหมุนตัวให้คุณดูในงานด้วย
ขอบคุณมากครับคุณกรณ์ขอบคุณครับ
และก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ นั่นก็คือทั้งหมดของ Thailand Game Show Cross Wonder Fest ผมคงไม่สามารถบรรยายความตระการตาของมันได้มากกว่านี้อีกแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าสู่ช่วงปิดกันเลย
อ๋อท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็จะมา unbox Warhammer Heroes กันนะครับผมว่าในกล่องนี้ผมจะได้โม Limited หรือเปล่านะฮะ และโมที่ออกก็คืออืดอ่า sniper คุง สุดยอดไปเลย ผมชอบมาก ๆ เลยนะเนี่ย ไม่เกลือไม่เกลือ คุ้มแล้วครับงานนี้ เอาหมายมา ดังนั้นสำหรับงานนี้ รายการเราก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ